ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
แบรนด์หูฟังระดับโลกมีจุดกำเนิดยังไงครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของแบรนด์หูฟังแบรนด์หนึ่งนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงเนี่ยเชื่อว่าทุกคนนะฮะน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินนะครับแบรนด์นี้มีชื่อว่า Bose นะฮะถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่า Bose หรือว่า Boss กันแน่นะครับ โดยที่แบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามันเกิดขึ้นนะฮะมันมีจุดกำเนิดมาจากความผิดหวังนะฮะส่วนมันจะผิดหวังอะไรกันนักกันหนานะฮะแล้วก็ความผิดหวังนี้กลายมาเป็นหูฟังได้ยังไงนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วใส่หูฟังแล้วไปฟังเรื่องราวของหูฟังพร้อมกันได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมต้องบอกว่ามาจากการที่ผมไปอ่านใน Blockdit นะฮะแล้วมันก็มี list ของแบรนด์นะครับหรือว่าสินค้าต่างๆที่เป็นสินค้าระดับโลกนะฮะแล้วก็เกิดจากการที่เจ้าของนะฮะหรือว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยมีความรู้สึกผิดหวังนะครับโดยที่หนึ่งในนั้นนะฮะก็มีเรื่องของธุรกิจไหตี้เหลานะฮะชาบูหม้อไฟที่ผมเล่าไปเมื่อหลายๆ episode ก่อนนะครับแล้วก็ Bose เนี่ยแหละนะฮะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เกิดจากความผิดหวังของเจ้าของ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะฮะต้องบอกก่อนว่า Bose เนี่ยนะครับก่อตั้งโดยคุณ Amar Bose นะฮะโดยที่เขาเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นนักสู้เพื่อเสรีภาพชาวอินเดียนะครับแล้วก็มีคุณแม่เนี่ยที่เป็นเชื้อสายฝรั่งเศสเยอรมัน โดยที่ครอบครัว bose ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่นี่เองนะฮะที่คุณ Amar Bose เนี่ยได้เริ่มต้นการศึกษาที่ Abington Senior High School ซึ่งคุณ bose เนี่ยเขาเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นมากเลยนะฮะตั้งแต่ในวัยเรียนทั้งในด้านวิชาการแล้วก็ดนตรีนะครับโดยเขาเริ่มแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะเช่นพวกวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ออกมาศึกษาอันนี้นึกถึงแบบเด็กๆในบ้านเราเหมือนกันนะฮะอย่างพี่ชายของผมเองเนี่ยก็ชอบแยกส่วนประกอบพวกนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่มีลูกหลานมีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะให้ฟังเอาไว้นะฮะเผื่อจะเจริญรอยตามคุณ Amar Bose ได้นะครับ คือคุณ Amar Bose เนี่ยเขาเริ่มแยกชิ้นส่วนพวกอุปกรณ์พวกนี้นะฮะแล้วก็ศึกษา ว่าชิ้นส่วนแต่ละส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทำอะไรนะฮะพอแยกเสร็จก็ประกอบมันเข้ามาใหม่นะครับนอกจากในเรื่องของพวกอุปกรณ์ IT ต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย เขายังฝึกทักษะในเรื่องของการเล่นไวโอลินด้วยนะฮะอย่างที่บอกว่ามีความสามารถทั้งบุญแล้วก็ทั้งบูเลยนะฮะก็คือทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็ในเรื่องของศิลปะด้วยก็จากการที่เขาแกะพวกอะไหล่ชิ้นส่วนวิทยุออกมานี่เองนะฮะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รู้นะครับว่าชิ้นส่วนไหนให้เสียงในวิทยุนะฮะชิ้นส่วนไหนทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พอดีนะฮะกับช่วงนั้นนะครับอยู่มาในปีหนึ่งนะฮะก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยธุรกิจของที่บ้านของเขานะฮะซึ่งทำธุรกิจเรื่องของการนำเข้าใยมะพร้าวนะครับก็ได้รับผลกระทบนะฮะจากการที่เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวอย่างหนัก ซึ่งตอนนั้นครอบครัว bose นะฮะก็ไม่ท้อแท้นะครับกลับกลายเป็นว่าคุณ bose เนี่ยเริ่มไปเสนอไอเดียกับคุณพ่อนะฮะว่าเราเปลี่ยนจากธุรกิจการนำเข้าใยมะพร้าวเนี่ยมาเป็นเปิดบริษัทซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไหมนะครับโดยที่ตัวเขาเนี่ยจะใช้เวลาหลังเลิกเรียนในการนำวิทยุหรือว่าทีวีที่พังไปแล้วของลูกค้าเนี่ยมาซ่อมนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าด้วยไอเดียของเขานะฮะแล้วก็ด้วยความสามารถของเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับจนสามารถค้ำจุนครอบครัว bose ทั้งครอบครัวได้โดยที่พอดำเนินธุรกิจไปนะฮะพอลองทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกกับคุณพ่อว่านะฮะถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำผลการเรียนที่โรงเรียนได้ดีนะฮะใน1สัปดาห์นั้นเนี่ยเขาจะขอแกล้งป่วยแกล้งลาป่วย1ครั้งนะครับเพื่อที่จะมาช่วยซ่อมวิทยุ ด้วยความสามารถด้วยความเก่งนะฮะแล้วก็ด้วยพรสวรรค์ของลูกแบบนี้เองนะฮะคุณพ่อของคุณ bose เนี่ยก็เลยตั้งเป้าหมายไว้เลยนะฮะว่าเขาเนี่ยจะต้องส่งลูกไปเรียนในสถาบันที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้ได้นะฮะส่งผลให้คุณพ่อของเขาไปกู้เงินมาเป็นเงินจำนวน 300,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นค่าเล่าเรียนสำหรับลูกชายคนนี้เพื่อที่จะไปเข้าเรียนที่ MIT นะฮะหรือว่า Massachusetts Institute of Technology นั่นเองซึ่งเป็นโอ้โหโรงเรียนชั้นนำเลยนะฮะ โดยที่เป้าหมายแรกนะฮะตอนนั้นเนี่ยคุณ Amar Bose นะครับในอายุ 18 ปีเนี่ยเขาตอนแรกตั้งใจว่าจะเรียนเฉพาะระดับปริญญาตรีนะฮะแต่ว่าเรียนไปเรียนมานะฮะเรียนไป 9 ปีเลยนะฮะแล้วก็จบปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าที่ MIT นี้นะฮะตอนอายุ 27 ปี หลังจากนั้นพอเรียนจบเขาก็เริ่มทำงานนะฮะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับแล้วก็ ซึ่งพอทำงานนะฮะพอมีรายได้นะฮะเขาก็เริ่มมองหาของรางวัลให้กับตัวเองนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยเขาก็สนใจพวกเครื่องเล่นเสียงสเตอริโอนะฮะ โดยเขาเนี่ยก็คิดว่าอ่ะไหนๆจะให้รางวัลตัวเองสักทีนะฮะก็ขอของที่มันดีไปเลยนะฮะอยากได้ของที่มันแบบมีคุณภาพเสียงดีนะครับซึ่งสำหรับคนทั่วไปฮะเราก็ต้องคิดอยู่แล้วเนอะว่าของมันจะดีเนี่ยมันก็น่าจะต้องแพงนะฮะแล้วก็ของแพงเนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับคุณ bose เขาก็เลยไปซื้อนะฮะไปซื้อเครื่องเสียงสเตอริโอนะฮะที่ราคาค่อนข้างแพงมานะครับแต่ปรากฏว่าเครื่องเสียงที่ไปซื้อมาเนี่ยนะฮะมีเสียงที่ทุ้มต่ำมากนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากดนตรีต้นฉบับพอสมควร เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าแทนที่เขาจะผิดหวังแล้วก็เสียใจอยู่แบบนั้นนะฮะเขากลับนะครับเปลี่ยนความผิดหวังนี้กลายเป็นตัวแปรในการที่จะสร้างธุรกิจที่ชื่อว่า Bose Corporation ขึ้นมานะฮะโดยมีเป้าหมายก็คือการผลิตเครื่องเสียงที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ โดยที่ช่วงแรกนะฮะที่คุณ bose เนี่ยยังทำงานประจำอยู่นะครับเขาก็จะแบ่งเวลาเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยนะครับมาทำงานในส่วนของ Bose Corporation นะครับ และในวันที่เป็นวันหยุดนะฮะเขาก็ลงทุนพาตัวเองนะครับไปนั่งในฮอลล์แสดงดนตรีนะฮะกว่า100แห่งเลยนะครับเพื่อที่จะศึกษาการรับรู้เสียงของหูมนุษย์แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปวิเคราะห์เพื่อออกแบบลำโพงที่ดีที่สุดที่เขาคิดได้จนในที่สุดนะฮะเขาก็สามารถที่จะประดิษฐ์ ลำโพงนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายมาเป็นหูฟังที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ถูกผลิตแล้วก็นำออกไปขายทั่วโลกเลยนะฮะปัจจุบันเนี่ย Bose Corporation นะครับมีอายุน่าจะมากกว่า55 ปีแล้วนะฮะแล้วก็มีพนักงานกว่าหมื่นคนแล้วก็ในปี 2017 นะฮะมีรายได้ถึง 126,000 ล้านบาท เรื่องราวของ Bose นะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยทำให้ได้ข้อคิด2อย่างนะฮะอย่างแรกเลยก็คือว่าการที่เรารู้จุดแข็งของเรานะฮะอย่างคุณ Amar Bose เนี่ยเขามีจุดแข็งในเรื่องของการที่ชอบงัดแงะอุปกรณ์ต่างๆนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถส่งเสริมนะครับให้เด็กคนนั้นนะฮะหรือว่าให้คนคนนั้นเนี่ยได้พัฒนานะฮะศักยภาพในสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองชอบได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จได้โดยง่ายอย่างที่2ก็คือการจัดการความผิดหวังนะฮะหรือว่าความรู้สึกของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้ข้อสรุปกับตัวเองที่เป็นบวกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนความผิดหวังนั้นเนี่ยกลายเป็นความท้าทายมันก็จะสามารถที่จะทำให้ความผิดหวังในชีวิตของเราเนี่ยกลายเป็นโอกาสได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ฟังเรื่องราวของ bose นี้แล้วนะฮะแล้วได้ข้อคิดได้แนวคิดอื่นๆนะครับลองมาแบ่งปันนะฮะลองมาแชร์กันได้นะฮะหรือว่าใครที่มีเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจแบบนี้นะครับสามารถแชร์หรือว่าแนะนำกันมาได้ในทุกช่องทางของ podcast เอาดีเข้าตัวได้เลยนะฮะยังไงผมจะรออ่านคอมเมนต์นะฮะหรือว่าคำแนะนำจากทุกๆคนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนจาก Amar Bose นะฮะผู้ก่อตั้ง Bose Corporation เขาบอกไว้ว่า If you think something is impossible, don't disturb the person who is doing it. ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อย่าได้เอาความคิดของคุณไปรบกวนคนที่กำลังทำให้มันเป็นไปได้นะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.